สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะ ช่องคุณต้นไอทีจะชวนเพื่อนๆ ไปคาดคะเนกันนะคะว่าในเดือนตุลาเนี่ยมีบอนสีชนิดไหนบ้างที่จะกระแสมาแรงและฮิตปังที่สุดค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เรามาเริ่มกันที่บอนสีอิเหนาค่ะ จากที่ผ่านมาบอนสีอิเหนาเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ทั้งตลาดในประเทศไทยและต่างประเทศค่ะ ด้วยลวดลายของเส้นใบ เมื่อเขาสกัดสีจะมีลวดลายที่ดูแล้วสะอาดตา แล้วก็คลาสสิกค่ะ ในเดือนตุลานี้นะคะ กระแสความต้องการก็จะมากขึ้นอย่างมากมายเลยค่ะ บอนสีชนิดที่2บอนสีชายชลค่ะ ในเดือนกันยาที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าบอนสีชายชลเป็นที่นิยมของนักสะสมเหมือนกัน รวมถึงราคาค่อนข้างสูงด้วย แนวโน้มกระแสความนิยมในเดือนตุลายังคงสูงอยู่แน่นอนค่ะ บอนสีชนิดที่3นะคะ คือบอนสีเพชรพันล้านค่ะ บอนสีชนิดนี้เมื่อเขากัดสี สีจะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นแบบเหมือนกากเพชรเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ฉะนั้นในเดือนตุลาเนี่ยค่ะ บอนสีเพชรพันล้าน กระแสความฮิตจะปังๆเลยค่ะ บอนสีชนิดที่4 คือบอนสีนางไหมค่ะ จากเดือนกันยาที่ผ่านมาบอนสีนางไหมเป็นบอนสีที่มีกระแสดีมากๆเลยค่ะ และก็ทางช่องคุณต้นไอทีได้บอกไปแล้วนะคะว่าบอนสีนางไหมมีราคาสูงขึ้นเป็นที่ต้องการของนักสะสม ดังนั้นกระแสความปังในเดือนตุลาของบอนสีนางไหม เราไม่อาจจะมองข้ามได้เลยค่ะ เรามาถึงบอนชนิดที่ 4 กันแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ FC ทุกคนมีความคิดอย่างไรนะคะ จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เราไปต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆ บอนสีชนิดที่ 5 ค่ะ คือบอนสีพระนครค่ะ บอนสีพระนครเป็นบอนสีที่หาค่อนข้างยากในท้องตลาดค่ะ จึงทำให้เป็นที่ต้องการของนักสะสม บอนสีพระนครเป็นบอนสีที่มีลักษณะใบที่สวยเด่นในเดือนตุลาแนวโน้มความต้องการยังมีอยู่แน่นอนค่ะ บอนสีชนิดที่ 6 ก็คือบอนสีมัฆวานรังสรรค์ค่ะ จากที่ผ่านมาร้านต้นไม้ส่วนใหญ่จะมีการขายบอนสีมัฆวานรังสรรค์มียอดขายเพิ่มขึ้นจากเดิมค่ะ ฉะนั้นในเดือนตุลาค่ะ ด้วยการคาดคะเนนะคะ ยอดขายน่าจะเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับบอนสีมัฆวานรังสรรค์ค่ะ บอนสีชนิดที่ 7 บอนสีฮกหลงค่ะ บอนสีฮกหลง เป็นบอนสีที่มีกระแสฮิตและดังตลอดเดือนกันยาเลยค่ะ ในเดือนกันยาบอนสีฮกหลงมีผู้กล่าวถึงอย่างมากมายเลยค่ะ สังเกตได้จากกระแสในโซเชียลนะคะ ราคาของบอนสีฮกหลงค่ะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ แอดมินได้แจ้งไปแล้วว่า ราคาของบอนสีฮกหลงนะคะ สูงขึ้นมากมายเลยค่ะ แสดงว่าความต้องการของตลาดมีมากมายเช่นกันค่ะ แล้วสำหรับเดือนตุลานะคะ ความแรงของบอนสีฮกหลง ยังไงก็หยุดไม่อยู่แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ